Audio Jungle. Audio Jungle.
ร้อยรักษาความสงบเรียบร้อยที่หนึ่งศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดประจำอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ลงพื้นที่สำรวจความ
ไป
ไปไป
เสียหายสะพานข้ามคลองห้วยชัน
ไปไปที่
ในหมู่บ้านหมู่ที่สามบ้านลาดตำบลบางเคียน
ได้เดี๋ยวก็ไป
อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์
เรือยังไม่จมเรือค้างอยู่
ซึ่งเป็นสะพานเก่าใช้งานมานานระยะทางยาว
ไปแล้ว
เก้าสิบ เมตร
ลงได้ยุบอย่างนี้ไป
ถูกน้ำพัดพาเศษต้นไม้กิ่งไม้ไปสะสมเนื่องจากฝนตกในปริมาณมาก
เดี๋ยวมันก็เบ้มาหัวตรง ขาดออกจากกันหมดแล้วมั้งนะหมดแล้ว
จนสะพานทนแรงต้านทานของน้ำไม่ไหว
ไม่ต้อง
เกิดพังขาดลงเป็นระยะทาง สี่สิบ เมตรทำให้ราษฎรในพื้นที่จำนวน ยี่สิบ ครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนในการสัญจรซึ่งจะต้องเดินทางอ้อมไป
ปล่อยมัน พังก็พังให้หมดเลย
เออ
ใช้เส้นทางอื่นเป็นระยะ
จะเข้ายังไงเนี่ย
ดึงไปหากันแล้วดึงไปแล้วเฮ้ย
ทางประมาณยี่สิบกิโลเมตรและน้ำประปาหมู่บ้านถูกตัดขาดในเบื้องต้น
ไปแน่อีกสองเนี่ย
เอาไปเลยไม่ต้องห่วงใย
องค์การบริหารส่วนตำบลบางเคียน
เออมันไม่ไปแล้วเดี๋ยวก็เบ้ติดกันอยู่แถวนี้เนี่ยไม้ไม่ไปแล้ว
กำนันผู้ใหญ่บ้านและราษฎรจะร่วมมือกันซ่อมแซม
มันไม่ใช่พังหมายว่าความว่าหายไปเลยหรอก
ให้ใช้งานได้
ไม่หาย
มันก็จมอยู่ตรงนี้แน่
ชั่วคราวเป็นการเร่งด่วนเหตุการณ์ทั่วไปปกติ
เออ เบ้ ตอนนี้พอ ลงไปต้าน้ำนะเขานะเขาอยู่ไม่ได้แล้ว
อ่า
ไปแล้วไปแน่
จับแล้วหรอ นั่นแล้ว สวยงามมาก
กูไม่ต้องดึงแล้วตอนนี้
อ่า ยาวเลย
มันเออเดี๋ยวมันเบ้มานี่เอง ไปไหมนะไม่ไปแล้วเบ้เขาลิงเบ้เขาลิง
ตามตามมันดัน โอ้ย
จูงจูงก็ไปฝั่งนู้นเยอะ
มันเอาไม่เอาไม่ทันหรอก
ไม่ได้ไม่ได้
เราไปเตรียมของอะไรทันแล้ว
ผมถ่ายพอดีแต่เราไม่ได้จับ
เอาเอาตาม
เฮ้ย
นาน
ตาม
มีเชือก
แล้ว
สภาพเลย
ไปบ้างไหมล่ะไปผูกไว้ทางโน้น
เจ้ายังอยู่อยู่อ่ะ
จับตั้งแต่เริ่มแรกที่หักเลย
นั่นแน่อยู่อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนี่
ผูกดึงเข้าไปไว้ฝั่งนู้นเลยมันได้ไม่ไหลนะ
เดี๋ยว
ผูกหลังแพนู่น
โอ้ยผูกไม่ได้หรอกของไอ้พวกเนี้ยดันแรง
เฮ้ยเอาเชือกเอาเหลือผูกนี่ดึงดันไปเกยไป
โอ้ยมันไม่ไปได้หรอก
ดันให้มันหมุนไปก่อนเดี๋ยวไม่ไป
มึงดันไปดันไม้หมุนไปโน้นเลยเข้าเข้าอ่าวโน้น
หมดยัง
หมดแล้วเรียบร้อย
นู่นนู่นนู่นถ่ายถ่ายกำลังที่ทำงานอยู่นะ
ผมถ่ายอันนี้ผมถ่ายไว้แบบกำลังแบบหัก
โอ้แต่โอ้เข้าตาเดะเลยละเนี่ย
แดงเกาะไป
อันนี้ก็แบบตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มหักลั่นโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะไปเลย
นี่ไม่ต้องไปนั่งหรือทีละดุน
โอ้ต้องให้นานนะ
ส่งไอ้ภาพอันหลังนะ